ปีนี้ว่าจะหันมาเล่นไม้อวบน้ำพวกกุหลาบหินพวกซัคคิวเลนต์สักหน่อยเพราะว่า อยากอยากปลูกมานานแล้วแหละแต่มันมี หลายอย่างที่เราปลูกอยู่แล้วเคยปลูกอยู่แล้วแล้วมันดูแลไม่ไหว ตอนนี้สวน ไม่มีนะคะมีพื้นที่เล็กๆก็เลยว่าจะปลูกอะไรที่มันดูแลง่ายๆ สั่งมาเลยจ้าใน ในออนไลน์โอ้โหเดี๋ยวนี้อะไรก็ขายออนไลน์หมดโคตรสะดวกเลยดูเขาห่อมาแบบนี้เลยนะคะ ยอมใจคนห่อ ห่อมาดีมากห่อทุกกระถางด้วยนะคะ เขาพันด้วยกระดาษทิชชู่ทบแบบพันตั้งหลายรอบแบบแน่นหนาเลย ส่งไวด้วย อันไหนที่มันกลีบล่างเยอะๆแล้วฝนก็จะเอามาขยายพันธุ์นะคะเด็ดออกแล้วก็ใส่ตะกร้าขนมจีนเก่า แล้วฝนก็จะไปวางไว้ในที่ อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะแต่ไม่ชื้น กระดาษที่เขาห่อมานี่ฝนก็จะมาลองกระถางที่ฝนจะขนไปที่ร้านนะคะ ใช้ประหยัด <laughs> ใช้ประหยัดใช้ประโยชน์ได้อีกหลายต่อก่อนจะทิ้งเสียดายของ ก็มี plan ว่าจะปั้นกระถางใบเล็กกระถางกุหลาบหินกระถางซัคคิวเลนต์แล้วก็พวกกระถางบอนไซอะไรเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ปลูกไม้พวกนี้แหละ อาจจะขายด้วยก็ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผลตอบรับเป็นยังไงบ้างกระถางใบนี้มันแตกตอนขนมาจากเนเธอร์แลนด์นะคะฝนก็จะเอามาปลูกซัคคิวเลนต์นี่แหละปลูกกุหลาบหินแต่จะลองด้วยพลาสติกก่อนเพราะว่าไม่อยากให้ กระถางมันสัมผัสกระถางที่แตกมันสัมผัสความชื้นตลอดนะคะเดี๋ยวมันจะ เกิดการเสียหายไปมากกว่าเดิมก็เลยลองด้วยพลาสติกแล้วก็ปลูกค่ะก็อาจจะเก็บริมเก็บอะไรนิดหน่อยแล้วก็ฝนไม่มีหินกรวดเล็กๆฝนก็เอาก้อนใหญ่นี่แหละค่ะแต่ก็เหลือช่องไว้ให้กุหลาบหินแล้วโตบ้าง ส่วนกระถางอันไหนที่มันไม่มีรอยแตกรอยร้าวฝนก็จะไม่ได้รองด้วยพลาสติกนะคะฝนก็ปลูกเลยเวลารดน้ำอ่ะมันไม่มีรูฝนก็จะใช้แค่สเปรย์หรือว่าหยอดน้ำนิดหน่อยฝนไม่ได้รดมากนะคะรดเพราะไม้พวกนี้มันไม่ชอบน้ำอยู่แล้วแหละ